สามีมีธุรกิจหลาย เขือถ้าจะให้อร่อยก็ต้องเป็นมะเขือขื่นที่มันกรอบ
ค่ะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์กันนะคะ คำแรกค่ะ วัวตัวเมียค่ะ cow ภาษาจีนคือ 奶牛 Nǎiniú คำว่าคอกค่ะ stall stall ภาษาจีนคือ tānwèi tānwèi มะเขือขื่นค่ะ ภาษาอังกฤษคือ bitter eggplant bitter eggplant ภาษาจีนคือ 苦茄子 苦茄子 ต่อไปคำว่าเปลค่ะ ภาษาอังกฤษคือ cradle cradle ภาษาจีนคือ Yáolán Yáolán